สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมเป็ดนะครับ
ผมเด็กชายฮาริสครับ
ผมเป็ดนะครับ
ผมเด็กชายฮาริสครับ
ผมเป็ดนะครับ
วันนี้ฮาริสจะมา
ผมเป็ด
รีวิวอะไร
ผมเป็ดนะครับ
วันนี้ฮาริสจะมารีวิวอะไร
แม่ครับ
แมสอะไร
แม่มันกอง
อ่า แมสปิดจมูกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอาไว้ป้องกันอะไรเอ่ย
เอาไว้กันเชื้อโรค
เชื้อโรคอะไร
เชื้อโรคโควิด
แล้ว พี เอ็ม
พี เอ็ม
สองจุดห้า
สองจุดห้า
ป้องกันตัวเองไว้ด้วยนะครับ
ป้องกันตัวเองด้วยนะคะ
ฮาริสเป็นห่วงทุกคน
ให้เป็นห่วงทุกคน ปิดดีกว่า
ทำไงดี ทำไงดี ต้องทำไง ต้องทำไง ต้องปิดอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่า ปิดอย่างนี้แล้ว แล้วเราต้องต้องทำไงอีก ล้างมือด้วย
ล้างมือด้วย
เจล
เจลแอลกอฮอล์
เจลอะไรเอ่ย
เจลแอลกอฮอล์
เจลแอลกอฮอล์อ่ะ
ป๊าป๊าเมื่อกี้หนูเราก็พูดเจลแอลกอฮอล์รอบหนึ่งแหละ
ใช่ไหม
ใช่ตอนตอนบอกอยู่อะ
เจลแอลกอฮอล์ใช่ไหม ล้างมือ
ตั้งนี้
ล้างมือยังไง อันดับแรกต้องล้างด้วยน้ำเปล่าก่อนใช่ไหม
ใช่
อ่า แล้วก็มาล้างเจลแอลกอฮอล์
เออถอดแล้วอ่ะ
นะครับ เป็นห่วงนะ อ่า เดี๋ยวป้าถอดให้นะครับตอนนี้เราเราถ่ายทำอยู่อยู่ที่ที่บ้านนะครับ
แล้วแล้ว
ตอนนี้ให้ให้ฮาริสถอดก่อนนะครับ
แล้วป๊าปิดเลยหนู
ปิดอะไร
หนูไม่อยากฟังแล้ว
บอกยังบอกยัง
บอกแล้ว
บอกบอกคุณผู้ชมยัง
อย่าง
ว่าเป็นห่วงทุกคนนะครับ
หนูบอกแล้วงานเมื่อกี้อะ
อัพเป็นห่วงบอกใหม่ได้
หนูหนูเป็นห่วงทุกคน หนู
ทุกคนที่ไหน
ที่ระยอง
<laughs> ครับผม อ่าฮาริสเป็นห่วงทุกคนนะครับ ที่เป็น ที่เป็นชาวไทยทุกคนนะครับ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะฮะ เด็กชายฮาริสนามสกุล
คงทอง
ครับผม สวัสดีครั
เอา
บ